ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast นะครับหนึ่งในทักษะที่มีส่วนกำหนดให้ชีวิตคนคนหนึ่งมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้มากหรือน้อยนะครับ ก็คือทักษะในการรับมือแล้วก็แก้ปัญหา ซึ่งก็ต้องบอกว่าวิธีการมันพูดก็ง่ายนะครับบางครั้งเราเห็นปัญหาคนอื่นนะฮะ เราวิจารณ์ได้คอมเมนต์ได้เป็นคุ้งเป็นแควเป็นฉากฉากฉากเลยแต่ปัญหาแบบเดียวกันบางครั้งมาเกิดขึ้นกับเราเองบางทีเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันผมอยากให้ลองนึกง่ายๆแบบ เล่นเกมโชว์ครับเราเป็นคนดูเนี่ยนะฮะเห็นดาราเขาเล่นเกมโชว์บางทีเรื่องง่ายๆคำถามง่ายๆทำไมแค่นี้ตอบไม่ได้ผมเคยนะครับผมเคยไปลองเล่นเกมแบบนั้นแหละเล่นออกไลฟ์โชว์จะที่ไหนก็ตามเนี่ยกลับมาสังเกตตัวเองก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันทำไมตอนสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยทำไมเราคิดเรื่องง่ายๆแค่นี้เราคิดไม่ได้ ปัญหามันก็ทำงานคล้ายๆกันนะครับคือเวลาที่คนคนหนึ่งจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันบีบบังคับนะครับไม่เป็นไปอย่างใจมีปัจจัยแวดล้อมที่กดดันเข้ามาเนี่ย วิธีในการรับมือแล้วก็การตัดสินใจเนี่ย มันไม่ได้ทำได้แบบที่เรา เวลาที่เราปกตินะครับ ความกดดันที่มีเข้ามามากๆทำให้นักร้องนักกีฬานะครับ สามารถที่จะผิดฟอร์มไม่ได้เลยร้องเพลงแล้วลืมเนื้อนักกีฬาอยู่ดีๆก็เล่นผิดฟอร์มนะครับไม่สามารถทำได้เหมือนอย่างตอนที่ฝึกซ้อมมา คีย์สำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับสิ่งที่มันมีส่วนในการกำหนดให้ชีวิตคนคนหนึ่งมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในชีวิตของตนเองได้มากกว่าคนอื่นนั่นก็คือทักษะในการรับมือกับปัญหา ถ้าสิ่งนี้มันสำคัญทำไมเราถึงไม่ถูกฝึกเรื่องนี้มาตั้งแต่ในสมัยเรียนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าผมมีเทคนิคที่ทำยากมากแต่ถ้าฝึกบ่อยๆเทคนิคนี้จะช่วยชีวิตคุณได้มหาศาลมาก เขาบอกว่าเวลาที่คุณมีปัญหานะครับอย่างแรกที่คุณจะต้องสังเกตเลยก็คือจิตแรกที่เกิดขึ้นเมื่อคุณได้รับรู้รับทราบถึงปัญหา จิตแรกความรู้สึกนึกคิดแรกไอเดียแรกที่มันวิ่งขึ้นมาในหัวของคุณนะครับ มันคืออะไร เช่นเวลาเป็นหนี้ จิตแรกของคุณคือหนีไหม ชักดาบยังไง หรือจะแฮคัดหนี้แบบไหน หรือจิตแรกของคุณคือเราจะแก้ปัญหาหนี้อันนี้ยังไงนะครับ จิตแรกเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่กำหนดชีวิตคนคนหนึ่งให้มีความเป็นไปในเส้นทางที่ อาจจะเมื่อเวลาผ่านไปครับเส้นทางชีวิตของเขาอาจจะเป็นคนละเรื่องกันเลยคุณผู้ฟังเคยดูเรื่อง sliding doors ไหมครับ sliding doors ที่ผมเคยเอามาพูดในรายการข่าวเช้านะครับ Mission Daily Report คือในสถานการณ์เดียวกันนะครับแค่ คุณตัดสินใจหรือพลาดช่วงเวลาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองเนี่ยชีวิตคนเนี่ยมันไปคนละเรื่องกันเลยในหนังเนี่ยมันก็คือว่าsliding door คือประตูของรถไฟใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะพอดีหนังมันนานมากคุณไปทันกับไปไม่ทันชีวิตของคุณไปคนละแบบ จิตแรกของคุณก็คล้ายๆกับประตูรถไฟที่มันเลื่อนปิดเนี่ยแหละครับ คุณกำหนดชีวิตของตัวเองด้วยวิธีแบบไหนถ้าคุณกำหนดชีวิตของตัวเองด้วยการคิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่นตลอดเวลาหรือ มองทุกอย่างแต่แง่ลบตลอดเวลามีปัญหาเข้ามามีปัญหาอีกแล้ว ทำไมชีวิตนี้จะต้องมีปัญหาแบบนี้ด้วย ดีไม่ดีวันหนึ่งเราอาจจะทำร้ายตนเองหรือทำร้ายคนรอบข้างได้เลยนะครับ แต่ถ้าจิตแรกของคุณมันเป็นแง่บวกครับโอเคมีปัญหา ปัญหานี้เป็นปัญหาใหม่หรือปัญหาเก่าล่ะถ้ามันเป็นปัญหาเก่าโอ้บริษัทเราอาจจะ ไม่ก้าวไปไหนอยู่นะเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นปัญหาใหม่โอ้ดีมากแล้วบริษัทกำลังเติบโตบริษัทกำลังก้าวไปข้างหน้าเราเจอกับปัญหาใหม่ไงนะครับเนี่ยมันก็เป็นจิตแรกที่พอเรารับรู้ปั๊บมันก็มีความ positive มีความสร้างสรรค์อยู่ในตัวของมันนะงั้นผมอยากให้กลับมามองตัวเองครับเรื่องแบบนี้ฟังผมเนี่ยง่ายมากเลยนะครับแต่ลองไปทำจริงๆเนี่ยวันพรุ่งนี้อยู่ดีทำเลยเนี่ยผมเชื่อว่าทำไม่ได้นะครับมันต้องฝึกบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าทำให้มันเป็นเหมือน programming นะฮะเหมือนเขียน coding ไอ chipset ตัวนี้ฝังลงไปในสมองเราเลยว่าจิตแรกของเราเวลาที่รับมือไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไปเจอหัวหน้าแล้วหัวหน้าก็พูดจาไม่ดีใส่แบบที่เราไม่ชอบเลยแต่ก็ยังต้องเจอทุกวันเจอเพื่อนร่วมงานนินทาตั้งก๊วนนินทานะครับงานการไม่ทำจิตแรกของเรานะครับที่เวลาเรารับรู้เรื่องพวกนี้เรารับมือกันด้วยวิธีแบบไหนงานของเรานะครับคุณภาพงานของเราหลายสิ่งหลายอย่างที่มันกำหนดชีวิตของเราเนี่ยครับ เรามักจะมองปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะครับ อยู่ในองค์กรแบบนี้วัฒนธรรมมันเป็นแบบนี้ไงหัวหน้าเป็นแบบนี้ไงอยู่ในประเทศไทยอากาศก็ร้อนรัฐบาลก็ แบบเดิมๆนักการเมืองก็เป็นแบบนี้แหละเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาสมองเราอย่างแรกไปคิดถึงแต่เรื่องพวกนี้ครับคุณคิดว่า เราจะมีโอกาสก้าวไปข้างหน้าได้แบบไหนครับไอ้ก้าวไปมันต้องก้าวไปแน่นอนถูกไหมฮะเพราะว่าเราก็ต้องเติบโตไปตามระยะเวลาถูกไหมครับ ด้วยพื้นเพทางการศึกษาความพยายามของเราเนี่ยอย่างน้อยชีวิตผมว่ามันก็ต้องก้าวหน้าแหละไอ้คำว่าก้าวหน้าคือก้าวหน้าขนาดไหนล่ะก้าวคือบางคนเนี่ยอยู่ในองค์กรเดิมตำแหน่งเติบโตขึ้นเงินเดือนสูงขึ้นมีความแข็งแรงมากขึ้นในหน้าที่การงานก็ถือว่าก้าวหน้าแล้วนะครับคำว่าก้าวหน้าไม่ได้แปลว่าต้องเปลี่ยนองค์กรตลอดเวลาตำแหน่งมันจะต้องประธานบริษัทหรือจะต้องมาทำธุรกิจตัวเองตลอดเวลาความก้าวหน้ามันไม่ได้ถูกกำหนดว่ามันจะต้องตายตัวแบบนั้นนะครับแต่ว่าเวลาที่เรากำหนดตัวเราเองเนี่ยโปรแกรมตัวเองลงไปเนี่ยครับเราโปรแกรมด้วยอะไรครับเราโปรแกรมด้วยความคิดแบบลบๆเมื่อเวลาผ่านไปครับคุณจะไม่รู้สึกในวันหรือ2วันแรกหรอกเวลาที่คุณกำหนดความคิดลบๆลงไปในหัวของคุณนะครับวัน2วันแรกคุณไม่เห็นมันคล้ายๆการออกกำลังกายเลยครับคุณยกเวทแต่คุณนอนเฉยๆแล้วคุณบริโภคเยอะๆคุณจะยังไม่เห็นผลของมันในช่วงสั้นๆ แต่ระยะยาวๆครับคนที่กำหนดจิตตัวเองให้มันมีความ positive มองบวกมองไปข้างหน้ามองโอกาสตลอดเวลากับคนที่มองอะไรก็มองแง่ลบ negative อะไรก็เป็นปัญหารังเกียจว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ทำไมมันจะต้องเกิดขึ้นกับเราเราอยากเป็นคนแบบไหน ถ้าถามตอนนี้ทุกคนก็อยากเป็นแบบแรกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือถ้าเราอยากเป็นแบบนั้นนะเราได้ฝึกฝนตัวเองให้มีโอกาสได้เป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือใจเราแค่อยากเป็นแบบนั้น แต่ทุกวันนี้ทำตัวเองให้เป็นแบบหลังต้องตั้งคำถามนะครับอย่างที่ผมย้ำเสมอว่านี่คือ sliding doors ในชีวิตของคนหลายคน เราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเมื่อประตูบานแรกมันปิดเราคิดไม่เป็นไรหรอกก็มันไม่โอเคไม่โอเคมันก็ต้องต่อว่ากันนะมันก็ต้องคอมเมนต์กันแรงๆมันก็ต้องพูดไม่ดีมันต้องคิดไม่ดีใครจะไปคิดดีๆกับเรื่องแบบนี้ได้แต่ประตูบานต่างๆเหล่านี้เวลาที่มันปิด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 ไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปปี2ปี ตัวคุณ จะเป็นคนที่แตกต่างอย่างมากระหว่างคนที่คิดบวกกับคนที่คิดลบ ฝากเอาไว้นะครับ จิตแรกเมื่อคุณรับมือกับปัญหา คุณฝึกฝนตัวเองแบบใด ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์